สวัสดีค่ะ มอยมอย Leni นะคะ ช่อง Leni ซัวเมีย Leni เลโอซัวเมีย วันนี้ อากาศหนาวมากติดลบ เมื่อเช้าออกจากบ้านมา ลบสิบเอ็ด นี่ก็จะกลับบ้านแล้ว ต้องเตรียมชุดนี่ใส่มาหลายชั้นมาก บ้านอยู่เอซีโม ถ้าไม่ใส่อย่างนี้ตายแน่นอนค่ะ แต่วันนี้มีเพื่อนมีน้องคนไทยคนหนึ่ง มาแบบ นึกว่ามันอยู่ไทย
ใครเหรอ
ใส่กางเกงเลกกิ้ง
ใครเหรอพี่
ไปดูได้ที่ช่องเปเป้ไทยฟิน Channel นะคะ ใส่มาเสื้อบางมากลบสิบเอ็ดมันบางมาก แต่คืนนี้ลบยี่สิบใครมีแฟนรีบกอดแฟน
อืม
ใครไม่มีก็ ห่มผ้าหนาๆนะคะ
แล้วพรุ่งนี้เราต้องเรียนที่บ้านเปล่าพี่
อ๋อพรุ่งนี้เราเรียนที่บ้านค่ะเพราะว่า
ทำไมเหรอ
ขับรถยากมาก ถนนนี่สีขาวหมดเลย นึกว่าคนมาปูพรมขาวให้
ไหนไหนไหนหันข้างหลังให้ดูหน่อยสิ อุ้ยหนามากเลยเนาะ
หนาวมาก
ถ้าแต่เสื้อเสื้อผ้านี่กี่โลได้พี่
เฉพาะเสื้อผ้าก็ห้าสิบค่ะ แต่น้ำหนักจริงแค่เจ็ดกิโล
แล้วพี่จะกลับบ้านยังไงเหรอวันเนี้ย
ขับรถเมล์เพราะว่าขับรถลำบากมาก ไม่กล้าขับ
อืม
เป็นโรคเห็นถนน เอ่อน้ำแข็งแล้วมันไหลอย่างเงี้ย ไหลอย่างเงี้ย กลัวกลัวไม่ได้ตาย
อืม
เอ้ย กลัวไม่ได้แก่ตาย
เฮ้ยสกูตเตอร์เหมาะเนาะ
มีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งค่ะ ชื่อเปเป้ อยู่ช่องเปเป้ไทยฟิน นางอยากได้สกูตเตอร์ บ้านอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแค่สองสามกิโล นางจะปั่นสกูตเตอร์มาโรงเรียน แล้วดูอากาศ สองวันก่อนหิมะตกแรงมาก รับรองมันตายก่อนแน่
<laughs> พี่แล้วเดินจากอ่าโรงเรียนไปสถานีนี่กี่นาทีเหรอคะ
อ่าสิบห้านาที
สิบห้านาที
เดินสิบห้านาทีเราจะได้นี่หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็จะเดินวอร์มร่างกายไปให้
อ่า แล้ว
ให้อาหารมันออกทุกตัว
แล้วนั่งรถเมล์ไปกี่นาทีอีกคะถึงบ้านพี่
นั่งรถเมล์เกลาว่าจากเกลาว่าไปซีโป สามสิบนาทีค่ะ
อุ้ยครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
เดิน ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเขาจอดที่บ้าน
อ๋อโอเคแล้วแล้วแล้วพอลงพอถึงบ้านพี่ที่คิวรถเมล์อ่ะพี่ลงที่ป้ายแล้วพี่ต้องเดินไปที่บ้านกี่นาทีเหรอ
เอ่อเดินสุดสายเดินสุดสายรถเมล์เลย ทั้ง
ไม่เดินเดินจาก
เดิน
จากป้ายไปบ้านน่ะ
เดี๋ยวนะคะพอนั่งรถเมล์เนี่ยนั่งไปเรื่อยๆตอนแรกมีเพื่อนมีเพื่อนร่วม ร่วมทาง
อืม
พอนั่งไปเรื่อยๆสักพักใกล้จะถึงบ้านอ้าวผู้โดยสารหายเหลือแต่ดิฉันกับคนขับ เหมารถกลับบ้าน เดินจากสถานี
อืม
สุดท้ายปลายทางถึงบ้านเจ็ดนาที
แล้วแล้วก็คนขับก็เป้สังเกตดูนะเมื่อเช้านะเขาขับช้ามากเลย
ก็มันถนนมันลื่นมันลื่นขับขับเร็วไม่ได้วันนี้มาสี่สิบนาที
มันลื่นใช่ป่ะ อืม สี่สิบนาทีอืม
จ้ะเพราะว่าถนนมันลื่น
โอเค
เมื่อวานนี้รถเมล์ไม่ได้วิ่งเลยรถเมล์หยุดหยุดวิ่งเพราะว่าหิมะ และพื้นหนามากคนตักหิมะไม่ทัน
โอเค เราไปกันไหม
โอเคค่ะค่ะไปแล้วค่ะกลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ฉันอยากถ่ายไปจังเลย